realme GT8 Pro พร้อมเปิดตัวในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ แต่ทราบหรือไม่ว่านี่คือการเปิดตัวที่น่าติดตามอย่างมาก เรามาสำรวจดูกันเลยว่ามีอะไรใหม่ๆ กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ realme นี้บ้าง realme GT8 Pro การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น realme GT8 Pro เตรียมเปิดตัวในช่วงสิ้นเดือนนี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวระดับโลก หลังจากการเปิดตัวในประเทศจีนไปแล้วมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับการอัปเกรดทุกด้าน ขุมพลังที่มหาศาล realme GT8 Pro จะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนแรก ๆ ในโลกที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งผลิตบนสถาปัตยกรรม 3nm ที่ทันสมัย พร้อม RAM LPDDR5X และ UFS 4.1 ทำให้มีประสิทธิภาพที่สูงมากจัดว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่มีขุมพลังระดับไททัน และแบตเตอรี่มันก็ไม่น้อยหน้า แบตเตอรี่ Titan Battery ขนาด 7,000 mAh จะชาร์จเต็มในเวลาเพียง 15 นาที และรองรับระบบชาร์จไว 120W Ultra Charge รวมถึงชาร์จไร้สาย 50W ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดวัน หน้าจอที่สว่างที่สุดในประวัติศาสตร์ GT8 Pro มาพร้อมหน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด 6.79 นิ้วความละเอียด 2K QHD และ Refresh Rate 144 Hz ที่น่าตื่นเต้น แต่จุดเด่นที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในหนึ่งคือความสว่างสูงสุดถึง 7,000 nits คุณจะได้สัมผัสกับความสว่างและความชัดเจนที่ไม่เคยมีมาก่อนในมือถือรุ่นอื่น กล้องถอดเปลี่ยนได้ การปรับปรุงที่น่าสนใจ realme ได้ร่วมมือกับ Ricoh ในการพัฒนาระบบกล้อง ซึ่งจะมีกล้องหลัง 3 ตัวประกอบด้วย กล้องหลัก 50MP พร้อมเซ็นเซอร์ Sony WT 808 และ YS กล้อง Ultrawide 50MP กล้อง Periscope Telephoto 200 MP ที่สามารถถ่ายภาพโซ่สั้นได้อย่างชัดเจน และนี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้น GT8 Pro มีนวัตกรรมกล้องถอดเปลี่ยนได้หรือ Switchable Camera Bump ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งดีไซน์โมดูลกล้องได้ตามใจชอบ ฟีเจอร์เด่นอื่น ๆ ระบบปฏิบัติการ Android 16 พร้อม realme UI 7.0 มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP69 ระบบสแกนนิ้ว 3D Ultrasonic ใต้หน้าจอ และยังมี realme ยังเปิดตัวรุ่นพิเศษอีกด้วย realme GT8 Pro Aston Martin F1 Limited Edition ที่มีลักษณะพิเศษ และความหรูหราของแบรนด์ Aston Martin realme GT8 Pro พร้อมท้าชิงตำแหน่งสมาร์ทโฟนยอดเยี่ยมของปี 2025 ด้วยคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้น คุณคิดว่าเครื่องนี้จะทำได้ดีถึงขนาดไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง